นี่แต่มันแต่มันบินมาอย่าง แต่แต่มันกำลังบินมา
เห็นไหม อืมเห็นไหมครับ ไหนเห็นไหมครับ
แต่มันแต่มันอยู่ข้างในอยู่
อืมแล้วนี่ส่งรูปอะไรมาครับ
ลูก อะไรก็ไม่รู้ เป็นคนติดต่อดาวเทียม
อ่ามันมาจากดาวเทียม สวัสดีครับ
ครับ
น้องจะมาทำอะไรครับวันนี้
ตะวัน มา ลูกดาวเทียม
มารับภาพดาวเทียมนะครับ จากสถานีอวกาศ ไอ เอส เอส International Space Station นะครับ เดี๋ยวสถานีอวกาศมันจะวิ่งผ่านมาตรงนี้ผ่านมาตรงไหน ตรงนี้แล้วมันจะส่งภาพลงมา ใช่ไหม ส่งภาพลงมาที่ไหน
มาที่ไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้ยินเสียงไหมครับ อ๋อ เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ โอเค
เนี่ยมันคือลูกไง
เหรอ
แต่อันนี้คือลูกอันนี้คือพ่อ
พ่ออยู่ตรงไหน พ่ออยู่ตรงนี้ โอ้ยพ่ออันใหญ่จังเลย โอ้ยพ่ออันใหญ่จังเลย แต่นี่เราใช้อะไรเราใช้ลูกมัน เราใช้แค่ลูกก็พอนะ เนี่ยแค่ลูกตรงนี้ก็พอนะแค่นี้ก็รับได้แล้วนะ อ่า เห็นสถานีไหมน้องอยู่ตรงไหน เห็นไหม มาแล้วมาแล้ว ภาพมายังภาพมายัง
ไหนมาไม่เห็นเลย
มายัง
มามา มาไม่เห็นสิ นะ
ภาพมายัง
แต่มันกำลังมันกำลังเห็นหน้าเยอะอยู่
ชัดไหม เป็นรูปอะไรเอ่ย
เป็นคนติดต่อดาวเทียม
อ่ามันมาจากดาวเทียม เป็นรูปอะไรเอ่ยนี่พี่พอใจมาดูรูปลงมาแล้วนี่ ไหนเห็นเห็นสถานีอวกาศบินมาไหม
เออไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเหรอ เนี่ยมันบินมาตรงนี้ไงกลางวันยังมองไม่เห็นนะกลางคืนจะเห็น มีแต่นกมามีแต่นกบิน <laughs> อืม อันไหนดูซิได้รูปยังได้รูปยังเป็นรูปอะไรครับ
ต่อตอบแล้วนี่ไง
เออรูปอะไรครับนักบินอวกาศใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อนักบินอวกาศส่งรูปมาให้แล้วนะครับ ตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ตื่นเต้นเลย
ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ <laughs> นี่ไงนักบินอวกาศกี่คนหนึ่งสองสามตั้งสามคน
น้องเขาได้ในห้องปกครองเป็นกองเลย
อืม เออเป็นกองเออเดี๋ยวรับรูปจบแล้วนะฮะ จะจบแล้วนะครับจะจบแล้วนะครับ กี่คนมากี่คนนักบินอวกาศมากี่คนครับ
หนึ่งสองสามสี่เก้าสิบ
สิบเลยเหรอสามไม่ใช่เหรอ
สาม
สามสามคน เย้จบแล้วไหน จบแล้วสวัสดีครับไหน
สวัสดีครับ
เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้น้องภูมิ
จะมา
รับ สัญญาณจากสถานีอวกาศ ได้กี่ภาพครับ
หนึ่ง
หนึ่งภาพแล้วมีนักบินอวกาศกี่คนครับในรูป
หนึ่งสองสาม
สามคน แล้วสถานีอวกาศอยู่ตรงไหน
สี่
นี้มันบินมา บินมาแล้วมันส่งสัญญาณมาทางไหน
ทาง
เข้าสายอากาศพ่อใช่ไหม สายอากาศพ่อปุ๊บลงมาเข้าวิทยุ แล้วก็มาโชว์ภาพที่โทรศัพท์ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ไหมครับสนุกไหมครับ
หนูก็
จบไหมครับ
แล้ว
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย